สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ที่ปรึกษาการขายปิยนิตโพสังค่ะ หรือว่าเซลกุ้งกั้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งนะคะจะมาแนะนำนะคะ ชุดแต่ง Hamer ใน FX4MAX ค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่ากุ้งแต่งอะไรให้ FX4MAX จะหล่อขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มานี่เลยค่ะด้านหน้านะคะ เป็นกันชนหน้า Hamer ทั้งคันค่ะ พร้อมห่วงแดงค่ะของ Hamer ค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็ติดตั้งคิ้วกันสาดให้ลูกค้าเป็นของแท้ศูนย์เลยนะคะ มาในส่วนของ roll bar หลังนะคะ roll bar หลังของเรานะคะ เป็นของ Hamer ค่ะ และมีตัวหนังสือ Hamer สีแดงค่ะ เพิ่มความสวยงามและก็ดุดันค่ะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังกุ้งจะติดชุด Hamer ให้ลูกค้านะคะ เป็นกันชนหลังค่ะ พร้อมห่วงแดงค่ะ เท่แล้วก็ดุดันมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาในส่วนของไฟท้ายนะคะ อันนี้ก็คือครอบไฟท้ายกรอบให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามและดุดันค่ะ และ ในรุ่น FX4MAX นะคะ จะไม่มีขอบตรงนี้ให้นะคะ ขอบกระบะนะคะ ของเราจะแถมให้ลูกค้าด้วยค่ะ เป็นขอบของ Raptor ค่ะ และในส่วนของ ของแต่งเดิมนะคะ ก็คือคืนให้ลูกค้าครบทุกชิ้นนะคะ ค่ะสำหรับ FX4MAX นะคะ ราคาของเรานะคะอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ หรืออยากจะสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาได้ค่ะ ที่ Ford เตชะอัมพรเมืองราชบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลกุ้งกั้งต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ